เฮ้ย
หนูก็ครึ่งเหมือนกันอ่ะ
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยชากูช่างแม่งเถอะมานี่ มามามายืนก่อนมายืนก่อนอ่าเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้บ้างไหนว่ามาสิ ไอ้เยี่ยมมากเอกทำงานดีมาก อ่าทุกคนได้เรียนรู้อะไรบ้างเริ่มจากอ่าพี่ซีกเลย
Charnom ขี้แกล้ง
เห็นด้วยไหมพี่ซีกพี่ ขี้แกงแกเชียร์แล้วพี่ทิ้งพวกผมไว้ข้างล่างเอกกี้แกได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ใครไวใครได้
เจอเจ้าเอกแล้วเอกเจออะไรบ้างตรงนั้นน่ะ
เจอน้ำขวดน้ำขวดน้ำ
ใครไว้ใครได้พ่อรอกูด้วย หมอโจได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ใครไวใครได้แม่งขโมยของกูหมดเลย
เรียนรู้ว่าการเป็นผีมันสบายกว่าการปีนเองไอชาเป็นผีอะ ยัง
กินเห็ดหลินจือไหม
ไม่ได้ละได้ละ
ไม่ไม่กิน
อย่าคิดสั้นแล้วไปรีบตาย โอเคทุกคนมองเส้นทางข้างหน้านั่นคือสิ่งที่เราจะต้องไปต่อทีนี้ก็เตรียมตัวเดินทางกันได้แล้วแม่ม